ได้เวลาแปลงโฉม Mercedes-Benz E-Coupe จากโฉมเก่าให้เป็นโฉมใหม่ ด้วยชิ้นงานคุณภาพที่ Thirdday Auto Parts ครับ เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการแปลงโฉม E-Coupe W สองศูนย์เจ็ด เป็นรุ่น Facelift แบบนี้ฮะ โอ้โห เป็นไงครับ ดูใหม่ขึ้นทันทีครับ กับชุดแปลงหน้าและท้ายที่เป็นรุ่น Facelift นะฮะ เดี๋ยวรายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันครับ ในส่วนแรกนะครับ เราติดตั้งในส่วนของกันชนหน้าที่เป็นรุ่น Facelift ไปนะฮะ พร้อมกับไฟหน้าตัวนี้ไฟหน้าสามารถใช้งานได้ครบทุกระบบเลยนะฮะ แล้วตรงรุ่นเป็นแบบ plug and play ไม่มีการดัดแปลงใดๆครับไฟเลี้ยวนะครับสามารถใช้งานได้ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไฟสูงสามารถใช้งานได้ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ไฟ Daylight นะครับก็ส่องสว่างได้ตลอดเวลาครับ และสำหรับในส่วนท้ายนะครับที่เราติดตั้งไปก็เป็นในส่วนของกันชนท้ายแบบของ Facelift นะฮะมาพร้อมกับตัว Diffuser นะฮะที่เป็นรุ่น Facelift พร้อมกับปลายท่อตรงรุ่นของ AMG Package เลยนะครับสำหรับที่ขาดไม่ได้ที่เราต้องเปลี่ยนนะฮะก็คือจะเป็นในส่วนของไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้นะครับเป็นไฟท้ายของ Facelift เรียบร้อยแล้วครับใช้งานได้ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับผม และสำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการการเปลี่ยนโฉม E-Coupe จากโฉมเก่าให้เป็นโฉมใหม่แบบนี้นะฮะด้วยชิ้นงานการติดตั้งคุณภาพครับพร้อมรับประกันชิ้นงาน สาม ปี และรับประกันงานสีถึง ห้า ปีครับสามารถติดต่อได้ที่เราครับ Thirdday Auto Parts ยินดีให้บริการครับ